เป้าหมายเดียวของพวกเราที่กำลังรออยู่กับพร้อมอยู่แล้วหนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
ครับสวัสดีครับ ชื่อกินะครับกิรกุลช่วยชูครับ ถึงผมจะไม่น่ารักเหมือนใครนะครับ แต่ว่าถ้าดูที่ใจก็รับรองไม่เหมือนใครแน่นอนครับ
ตั้มกับออยเริ่มต้นจากตั้มเลยครับต้อนรับสู่ Take Guy Out Thailand นะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยที่มาร่วมสนุกกับเราครับ
มาค่ะ
ลองบอกเราในสไตล์คุณโซเฟียลาสิฮะว่าผู้ชายคนนี้เป็นยังไงฮะ
ทางนี้นี่พี่นี่ดูนี่ใส่เสื้อผ้านี่ นี่พี่ดูใส่เสื้อผ้านี่มีมีคงรวยเป็นคงรวยนี่ฮาโซเฟียนี่ไม่แต่งหน้าไม่ใส่วิกนี่สวยกว่าชีชีนี่นี่มาดูพี่พี่นี่คิดว่านี่ นี่ว่า นี่ว่านี่มา นี่ว่า นี่ว่าเจอพี่เล็กดาวิกาแต่ว่าพี่เขาตายแล้วแต่ว่านี่คือ
ยังไม่ตาย
เขาว่าดูพี่เขารวยก็คือโซเฟียที่ชอบคนรวยก็ก็คือไม่กดค่ะ
อ๋อไม่กดนะนะฟาโลฟาโลมีประเด็นอะไรฮะ
กูว่าแล้วในห้องแต่งตัวมึงไม่คุยกับกูเลย มึงเก็บของมึงมาเล่นตรงนี้หมดเลย
ตอนที่พี่เปิดปรากฏตัวออกมาเนี่ยยอมรับเลยว่าพี่แบบสาวมาก แต่สิ่งหนึ่งที่แบบเอกมีความรู้สึกว่าเฮ้ยใครจะเป็นอะไรก็ได้เพราะว่าเราอะ support แอล จี บี ที นะคะ ใครจะเป็นอะไรก็ได้ดังนั้นเอกก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้พี่เพิ่มเติมได้เช่นกันค่ะ คำนี้ค่ะน้าเนก คำตอบมันดีมากดังนั้นมันเหมาะกับมงกุฎแน่ๆเริ่มค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อกินะครับกิรกุลช่วยชูอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับเป็นทันตแพทย์ครับอยู่ที่สังกัดเป็นทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ครับจริงๆก็เป็นหมอฟันที่รักษาคนไข้ที่อยู่ในคุกครับ ทั้งหมดที่ดูแลก็จะเป็นนักโทษตอนที่เรียนจบแล้วก็เลือกที่จะใช้ทุนที่นี่ก็รู้สึกว่านักโทษเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่ค่อนข้างจำกัดเขาไม่สามารถเลือกไปพบหมอที่อยู่ข้างนอกตามคลินิกหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้จะมีบุคลากรทางการแพทย์จำนวนหนึ่งเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงเขาได้
นะฮะนุกกูก็ยังเปิดไฟ
ถ้าหนูปิดไฟอะหนูดูเลวเลยเขาดูเป็นคนดีหนูปิดไม่ลง
อ๋อจิตใจเขางามขนาดนี้
อีกอย่างหนูอยากทำฟันฟรีด้วย
อ๋อนี่เดี๋ยวจัดฟันอยู่
ดัดฟันอยู่
จัดฟันอยู่นะฮะอามี่คุณเปิดไฟไว้
ก็ไม่มีเหตุผลที่จะปิดไฟอะครับแล้วก็ชอบแบบหมีหมีด้วยอยากจะถามเขานิดนึงพี่ชอบพี่ชอบกินซีฟู้ดไหมครับ
ชอบกินซีฟู้ดไหม
ชอบครับชอบ
ชอบกินปลาไหมครับ
ชอบครับชอบ
อุ้ยขอ
เขินที่อะไร
มาเลยไปเลยไป <laughs>